สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับอ้ายแสน ชาแนลคือเก่านะครับมื้อนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้อ้ายแสนมาตัดไม้ไผ่พี่น้อง ตัดไม้ไผ่แต่ว่า เลยมาพ้อเห็ดขมพี่น้อง ตัดไม้ไผ่สองสามลำ พ้อเห็ดขม ก็เลยมา หาเลาะเก็บเห็ดขมเบิ่งซะก่อนสำหรับพี่น้อง เห็ดขมพี่น้องเห็ดขมยูคา อ้ายแสนมาตัดไม้ไผ่ก็เลย เห็นเห็ดขมบัด อืม มันมีแนวใส่เอาใส่หมวกเอาพี่น้องเลยได้สี่หาดอกแล้วหาเก็บเบิ่งกันบัด โอ้เจอแล้วเจอแล้วพี่น้อง นี่ มาพ้อเห็ดขมพอดี ได้เก็บ โอ้เพีย โอ้เนี่ย ดอกตุ่มๆพอดี เห็ดขมยูคา เนาะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา เนี่ย โอ้ยดอกกำลังตุ่มๆพี่น้อง กำลังหัวค่ำ มาพอพอดี เลาะมาอีกกัน คือสิมีหมูมันอยู่ดอกเนาะ หาเบิ่งหมูมันกันพี่น้อง มันมีแนวใส่ใส่เอาใส่หมวกจอมหมวก โอ้พี่ดอกหนึ่ง อืมเอ้ยเจออีกแล้ว ใช่ละโอ้เนี่ย ตัดไม้ไผ่คนได้สามสี่ลำหนึ่ง <laughs> คำก่อนพอดี เห็นเห็ดแล้วเก็บเห็ดไปก่อน เห็นเห็ดก็เก็บเห็ดไปก่อน ต้องเคลียร์เบิ่งเนาะ มันสีสีคือกันกับใบไม้เลยพี่น้อง สีมันคือกันเนาะ นี่เด้ สีมันคือกันกับอันใบ ใบยูคาแห้งเลยเนาะเนี่ย เบิ่งบ่ดีบ่เห็นเลยเนี่ย ต้มน้ำขมบอกซะแล้วก้อยเนาะพี่น้องก้อยแซ่บอยู่ เห็ดขมเอาไปก้อย หาเก็บเบิ่งหมูนี่กัน นี่พ่อก้อยวะ ดอกอู้ขาดซ้ำ ดอกน้อยๆใบแห้งหลายขาดซ้ำ หาเบิ่งกระเทียมมันมีหมู่เนาะ แต่เก่าออกเป็นหมู่แหละพี่น้อง เฮ็ดอันนี้เนาะ มันแห่งใบอัน สีเดียวกัน หายากเนาะ สีคือหญ้า <laughs> เปิดหา โอ้นี่เด้ โอ้มีอยู่มีอยู่ แต่พอทีละดอก <laughs> โอ้พี่ดอกหนึ่ง ไปหาต่อ ปลาน้ำแม่นากำลังสวบเนาะย่ำนี่ บ่ได้ใส่เบ็ดเลย เสียงปลาสวบ ปลาเขาพี่น้อง อยากเฮ็ดเวียกบ่ได้หาบ่ได้ใส่ฮอดเบ็ด เงี้ย จิหลีดมาใส่คือสิสวบดีเนาะปลาคอนี่ เสียงสวบน้ำปลาเขาพี่น้อง เก็บเห็ดขม ใส่ละ มีอีกบ่ คือบ่พออีก โอ้ยหมวกมุนหมดแล้ว มันหกเนาะ ป่าหญ้าหกโพดพี่น้อง ต้องได้เปิดหาเอาแล้วเนี่ย รุ่นนี้ หกคัก เปิดหาเอาแนวนี้เนาะ บ่หันก็ยังพออยู่บัด มาพี่หกโพด ก็เจอเลยบัด ดอกแล้วดอกหนึ่ง โอ้สวยสิพอ กว่าจะเห็นแต่ละดอกคือ ใบแห้งกันไปเลย หก หกคักป้าหยา ต้องเปิดป้าหยาซะแล้วพี่น้อง มือหนึ่งถือโทรถือโทรศัพท์ เปิดพัฒนา เอา หกคักปะ ป้าหยาหกสวยสิพอแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย มันสีเดียวกันเนาะนี่ ดอกเห็ดกับใบไม้สีเดียวกัน โอ้ยขาดซ้ำ โอ้ไก่แล้ว ไก่สิได้พ่อก้อยแล้วพี่น้อง โอ้ยหกหายากพี่น้อง กลัวจะพอแต่ละดอกเนาะ ใช่ละ โอ้พี่ โอ้ยขาดไปแล้ว หัวขาดหัวรุดไปแล้ว หกไหล ดึงยากไหล ใบแห้งก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ยมันหลุดออกจากกันเนาะ ดอกตุ้มๆก็ได้ นี่ล่ะ อือพี่ อืม อืม หกไหลย่างเหยียบ ย่างเหยียบขาดข้อขาดไปพี่น้อง หก ไม่ค่อยเห็น โอ้ หกหกเก็บอัน ดอกเถาๆพี่น้องใบแห้งก็ไม่ได้ ใช่ละ โอ้ยดอกหนึ่ง โอ้ดอกนี้บักงาม เดี๋ยวมันเหยียบพี่น้อง ดอกงามๆเลยดอกนี่ <laughs> ไม่ดอกนี้ยางเตะบ่เห็น <laughs> โอ้ดอกมันใหญ่เลยบาดพี่น้อง เดี๋ยว อุ้ย ดอกบักใหญ่เลย โอ้ขาดอีกแล้วเห็นแห้งกับไม่ได้ เอากองมาหนีกัน โอ้ยใบแห้งกับไม่ได้พี่น้องพี่ กองมาหนีกันมันมีแนวใส่ ปูนหมวกอะไว้นะคุณ อันนี้แม่นเห็นหยังล่ะนี่คือดอกใหญ่แท้ โอ้โอ้หยังล่ะนี่ ตายเบี้ยบ่เนี่ย อืม <coughs> โอ้พี่ หกพี่น้อง ขม เสียอีกแล้ว อืม มันค่ายหงาเนาะเราขึ้นยาก <coughs> บ่ได้ถืออัน หมวก บ่ได้ถือหมวกมานำซ้ำพี่น้องโอ้ยกองไว้นี่กัน ค่ายหญ้า <coughs> หญ้าหลายหญ้าหกโพด ใช่ล่ะ มันก็เห็นอยู่ โอ้นี่เด้ เจออีกแล้วแต่ว่าหญ้าหกครับ อืมเพีย หญ้าหกพี่น้องเอาขึ้นยาก ยันมันข้อขาด พี่อู้สองดอกนี้บักงามเลย โอ้ ค่อยๆเอากัน มันจะขาด ดอกไง บ้านมีแนวใส่กองไว้กัน <laughs> หมวกไปถือมานำพี่น้อง เนี่ย คำพอดี ปลาคือสวบเนี่ยตัวใหญ่เถอะโอ้ย ลองเอาเงี้ยกิริตมาใส่กี่สวบดีครับที่เพาะฟัง หันเนี่ย สวบเขียดกึบบึบ เป็นตัวใหญ่เลย สวบแห้ง บ่ได้ผ้าคิมมาใส่ไปมือนี้มาใส่ทิมไว้ หกไป อู้ว้าเดี๋ยวอู้เหยียบซ้ำ อยู่หกขบวนไป โอ้ยอยู่หกพี่น้องเดี๋ยวเอายาก แต่ละดอก <laughs> ป้าหญ้าหก โอ้ยข้อขาด มันอยู่ปุ้ย วางไว้กัน ใช่ละ โอ้ย อย่างหกครับ อืมข้อข้อขาด ข้อขาดอีกแล้ว หมดยัง บ่มีแนวใส่พี่น้อง อู้ยดอกขาดเครื่องหมด ใส่หมวกเนี่ย เนี่ย ได้ แกงได้ก้อยอีดอก คำพอดี มันหกหายากเนาะพี่น้องเนาะนี่นะ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายแสนเด้อพี่น้องครับ คลิปนี้อ้ายแสนก็ ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ได้แกงได้ ก้อยอีดอกพี่น้องเนี่ย พ้อกันมื้อหน้าครับพี่น้องมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ